ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ข้าคือไปเฟิงหรือไปชิงหลิงกันแน่ โลกนี้เป็นเรื่องโกหกหรือว่าชีวิตในอดีตของเนตรไปเฟิงเป็นเพียงภาพลวงตากันแน่ ข้าบอกความแตกต่างไม่ได้ ข้าบอกความแตกต่างไม่ได้เลย
อาจารย์ สิงเอ๋อกลับมาแล้วเจ้าค่ะ อะ สิงเอ๋อเห็นทุกอย่างแล้วอาจารย์อาจารย์ทำให้ใจข้าเจ็บปวด หลงเอ๋อนั่นโง่จริงๆนางไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของอาจารย์ได้เลยแม้แต่น้อย ไม่เหมือนสิงเอ๋อสิงเอ๋อสนใจแค่อาจารย์เท่านั้นสิงเอ๋อจะทำทุกอย่างที่อาจารย์ต้องการ
เออ ข้าสั่งให้เจ้าระวังมากๆตอนหยิบกล่องออกมา ทำไมเจ้าถึงได้รับบาดเจ็บล่ะ
อาจารย์ยังบอกอีกว่ากล่องนี้บรรจุอะไรบางอย่างที่สำคัญมากสำหรับอาจารย์ สิงเอ๋อไม่มีเหตุผลที่จะไม่ปกป้องมันด้วยร่างกาย และมันยังเป็นเพราะศัตรูของอาจารย์ซึ่งเป็นเหมือนฝูงหมาป่าอีกด้วยเช่นจอมโจรชั่วอย่างเสี่ยวเฉิน
สิงเอ๋อมานั่งนี่สิ
เอ๊ะ
ผิวหนังบริเวณหน้าอกของเจ้าได้รับบาดเจ็บเพราะพลังธาตุไฟ แม้ว่าจะมีการบำบัดด้วยการฝังเข็มแต่มันก็ช้าเกินไปและเจ็บปวดมาก อาจารย์ของเจ้าจะเสียสละตนเองและใช้วิธีการดูดพิษเหมือนครั้งที่แล้ว นี่ก็เป็นรางวัลของเจ้าเช่นกันเฉินซิงเอ๋อ
อะ อ่า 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 ความรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ สิงเอ๋อชอบมันสิงเอ๋อชอบมันมาก
โฮสประสบความสำเร็จในการปลูกฝังความรักอันยิ่งใหญ่ เป้าหมายเฉินซิงเอ๋อได้รับ สองพัน แต้ม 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 โฮสประสบความสำเร็จในการปลูกฝังความรักอันยิ่งใหญ่ เป้าหมายเฉินซิงเอ๋อได้รับ แปดหมื่น แต้ม
อ่า ศิษย์พี่ท่านอยู่ในนั้นไหม
หืม
ข้าเองข้าเองหลงเอ๋อ อ่า ศิษย์พี่ชิงหลิง
หืม ตอนแรกข้านึกถึงฉากนี้มาก่อนแล้ว เราจะกอดกันและพูดคุยกันเพื่อทำความเข้าใจกัน แต่เมื่อเห็นว่านางมีหน้าตาเหมือนตัวนางในอดีต ข้าก็รู้สึกว่า การมองตากันของเราก็เพียงพอแล้ว หากศิษย์พี่ของเจ้าต้องการให้เจ้าฆ่าคน เจ้าจะทำได้ไหม
ใครเหรอ
สายลับฝ่ายธรรมะปลอม ลูกศิษย์คนโตของวิหารหยินกุย เสี่ยวเฉิน
ศิษย์น้องของท่านจะไปเอาหัวของเขากลับมาเดี๋ยวนี้
ท่านหนานกงสูงสุด มีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถช่วยข้าได้ในตอนนี้ เราอยู่บนเรือลำเดียวกันแล้ว หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากท่าน ข้าเสี่ยวเฉินคงจะไม่มาถึงจุดนี้ได้ เจ้าสาบานว่าถึงเวลานั้นไปชิงหลิงจะต้องถูกทำลาย และแม้แต่เส้นทางแห่งปีศาจก็จะปฏิเสธเขา เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้พวกเขาเรียกเขาว่าอะไร พวกเขาเรียกเขาว่ารักอมตะ พวกเขาวางแผนกันว่าจะรับเขาเข้ามาเป็นลูกเขยของพวกเขาอย่างไงดี พวกเขายังพูดอีกด้วยว่า หากเจ้านิกายเย่แต่งงานกับเขา นิกายฉางหมิงทั้งหมดก็จะรุ่งโรจน์ ไปซะ ยิ่งไกลก็ยิ่งดี บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย หนานกงฟางก็เป็นขยะเหมือนกัน และเครื่องรางหยกถ่ายทอดของอาจารย์ก็ไม่ตอบข้าด้วย ข้าควรทำยังไงดี คิดสิ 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 ใครจะช่วยข้าได้
เซียวเฉิน ลูกศิษย์คนโตของวิหารหยินกุยใช่ไหม
อะ จะเจ้า
หอลงทัน ขอเชิญเจ้า มากับข้า
หอลงทัน เออ การพิจารณาคดีต่อสาธารณชนของเสี่ยวเฉินจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้
เซียวเฉิน เจ้าสมคบคิดกับสำนักคุนลุน และแทรกซึมเข้าสู่วิถีมารในดินแดนตะวันออกในฐานะสายลับ เจ้าจะแก้ตัวว่ายังไง
ข้าคือเสี่ยวเฉินผู้ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ส่วนเจ้าก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงที่โง่เขลา ยังกล้าตัดสินข้าอีกเหรอ ศิษย์เสี่ยวเฉินผู้นี้มีความจริงใจต่อนิกายฉางหมิงมาโดยตลอด ฟ้าดินเป็นพยานได้ ต้องมีใครสักคนใส่ร้ายข้าแน่ๆ
ผู้อาวุโสลั่ว
ดูเหมือนข้าจะต้องเข้มงวดกับเจ้าสักหน่อยแล้ว เจ้าถึงจะยอมสารภาพ เจ้าจำแส้กระชากวิญญาณในมือของข้าได้ไหม แส้แห่งการตอบแทนอันศักดิ์สิทธิ์โบยตีจิตวิญญาณและสารภาพ ย่า อ้า ข้าบริสุทธิ์ ข้าไม่เคยทรยศต่อนิกายด้วยการเป็นสายลับ เออ ท่านเจ้านิกาย ความสามารถของข้ายังอ่อนด้อยเกินไป ข้าไม่สามารถทำให้เขาสารภาพได้ขอรับ
พ่อทูลหัว เสี่ยวเฉินคนนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ
มันก็คือเทคนิคหัวใจเร้นลับอย่างที่คาดไว้ หากเจ้าไม่สามารถจัดการสิ่งนี้ได้ แสดงว่าเจ้าไม่มีค่าพอที่จะเป็นตัวเอก
เจ้าวิหารไป ท่านคือผู้วางแผนลับเบื้องหลังการพิจารณาคดีต่อสาธารณะใช่ไหม ใครที่ทำให้ท่านขุ่นเคืองถึงขนาดต้องเจอเรื่องแบบนี้เลยหรือ ความแค้นส่วนตัวได้รับการแก้ไขเป็นรายบุคคล อย่าใช้ความยุติธรรมและทำให้ตัวเองต้องอับอายเซ่
เลินเฉียนฟ่านคิดว่าการจัดการกับข้าจะง่ายกว่าการจัดการกับภรรยาของเขาหรือเปล่านะ ช่างเถอะ เขาไม่ใช่ตัวละครหลักในละครเรื่องนี้ซะหน่อย
น้อย
ผู้อาวุโสลั่ว บางทีข้าน่าจะเป็นคนให้คำแนะนำกับเขาเอง ไปชิงหลิง การกระทำที่ประมาทเช่นนี้ นิกายฉางหมิงจะถูกทำลายโดยเจ้าเร็วๆนี้แน่ โอกาสสุดท้ายแห่งทางรอดของเจ้า คือการขอโทษข้าเสี่ยวเฉินซะ พูดว่าเจ้าทำผิดต่อข้า เจ้าเด็กไร้เดียงสาจากนิกายฉางหมิง แล้วก็ก้มหัวขอโทษซะเซ่ฮ่ามีคำกล่าวในดินแดนตะวันออกว่า เต๋าสูงหนึ่งฟุต แต่ปีศาจสูงกว่า ไม่มาก แต่ก็เพียงพอ อ่ะ ความจริงลวงตา แมลงพ่นพิษ อ้า เออ อ้า เออ เออ เออ
เจ้าวิหารไป ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ท่านวางยาพิษเสี่ยวเฉินต่อหน้าทุกคนเลยเหรอ
เจ้า เสียงดังมาก เจ้าขันทีเอ้ย
ฮะ
เจ้าไม่ละอายบ้างเหรอที่จะพูดออกมา เมื่อเจ้าไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างแมลงมีพิษกับพิษได้ ไอ้ขันทีเวรเอ้ย
เจ้าเจ้ากำลังพูดบ้าอะไร ใครเป็นขันที ใครเป็นขันที หุบปากไปซะเลย ไอ้สารเลวเอ้ย
ฮ่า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 อาจารย์ของข้าอี้สู้จือ มีพลังที่จะรู้ทุกอย่างในโลก ข้ารู้ความลับอันน่ารังเกียจของเจ้าทั้งหมดแล้ว ฮ่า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  ผู้อาวุโสเฉินไท่สู้ เจ้าได้แต่งงานกับผู้ท้าชิงตำแหน่งสตรีศักดิ์สิทธิ์จากนิกายออร์โธดอกซ์หลักทั้งสี่ในปีนี้ หากเจ้าได้เป็นญาติฝ่ายภรรยาของเจ้า ระหว่างการต่อสู้ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เจ้าจะทนสู้กับพวกเขาได้หรือไม่ ฮ่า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  ผู้อาวุโสเนี่ย เจ้าได้ติดต่อกับสำนักดาบต่อสู้ที่แท้จริงของฝ่ายธรรมะอย่างลับๆ และบิดาทางสายเลือดของเจ้าก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักดาบต่อสู้ที่แท้จริง มาเดากันดูว่า เขาจะสนับสนุนใคร เมื่อนิกายฝ่ายธรรมะ และนิกายฝ่ายอธรรมปะทะกันในที่สุด ฮ่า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  เจ้าพวกเส้นทางปีศาจสวะ ข้าจะระบุรายชื่อคนทรยศของพวกเจ้าทั้งหมดเลยคอยดู ไม่มีปีศาจอยู่ในดินแดนตะวันออกทั้งหมด ทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของพวกขี้แพ้ ฮ่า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 
พ่อทูนหัว รีบปิดปากมันซะ ถ้าเขาพูดต่อไปนิกายฉางหมิงของข้าคงถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่
ก็ได้ ข้าจัดการเอง หืม
อะ
ข้าคิดที่จะปล่อยให้คนเหล่านั้นได้เดินตามเส้นทางแห่งความถูกต้อง ดังนั้นเฉพาะเส้นทางอันชอบธรรมของเจ้าเท่านั้นที่สามารถปลูกสายลับได้ แต่เส้นทางแห่งปีศาจของข้าไม่สามารถตอบสนองความโปรดปรานได้งั้นเหรอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนที่เสี่ยวเฉินพูดถึงก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเห็นด้วยกับคำพูดของข้า เจ้าหมายความว่ายังไง ไอ้ความคิดของเจ้าน่ะ ไปชิงหลิง อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยนะ ถ้าไม่มีเจ้า ถ้าไม่มีเจ้าสักคน สาวกหญิงทั้งสามของเจ้าก็คงจะตกเป็นทาสของข้าบนเตียงไปแล้ว เจ้าเป็นเพียงเบี้ยในกระดานของอาจารย์ของข้า ทุกคนควรจะละทิ้งเจ้า และชื่อเสียงของเจ้าก็ควรจะอยู่ในสภาพยับเยิน ข้าเท่านั้นที่เหมาะจะเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย
น่าขยะแขยงจริงๆ เมื่อคิดว่าข้าเคยร่วมมือกับคนแบบนี้มาก่อน เจ้าสมควรตาย ย่า
ฮึบ หยุดได้แล้ว
อาจารย์ ข้า
ปล่อยให้เขาพูดให้จบ เขายังคงซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ ไปชิงหลิง ดูเหมือนเจ้าจะทำนายเป็นเหมือนกันนะ บรรพบุรุษสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งวังหมอกเมคา ศัตรูของเจ้าที่ส่งเจ้าให้ดิ้นรนกลับไปยังคลังโลหิตอย่างพ่ายแพ้มู่ชิงหลาน นางฟื้นขึ้นมาจากโลงน้ำแข็งแห่งกาลเวลาแล้ว ผู้อาวุโสมู่จะกำจัดผู้บ่มเพาะปีศาจทั้งหมดในทวีปหยุนให้สิ้นซาก สงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สามกับเส้นทางปีศาจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เจ้าพวกสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำแห่งเส้นทางปีศาจจงเพลิดเพลินไปกับชีวิตที่แสนสั้นของเจ้า ในขณะที่ยังทำได้อยู่ซะเถอะ
สงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สามเพื่อต่อต้านเส้นทางปีศาจ ตอนที่พ่อทูนหัวกับมู่ชินหลานต่อสู้กันครั้งสุดท้าย พ่อทูนหัวพ่ายแพ้และต้องล่าถอย ในเส้นทางปีศาจไม่มีใครที่สามารถทัดเทียมกับมู่ซินหลานได้อีกแล้ว ข้าควรทำยังไงดี
เสี่ยวเฉิน ทำไมเจ้าถึงเสียงดังนักล่ะ มันทำให้เจ้า ดูเหมือนขาดความมั่นใจเลยนะ เจ้า ทุกคน ข้ารักสงคราม ข้าชอบสงครามฟ้าแลบ ตัดหัวพวกที่แสร้งทำเป็นคนชอบธรรม ก่อนที่ดาบของพวกเขาจะถูกชักออกมาด้วยซ้ำ ข้าชอบการสู้รบแบบล้อมโจมตี การได้ชมศัตรูที่ติดกับและน่าสงสาร ทำลายตัวเองด้วยความสิ้นหวังของพวกมันเอง ข้ารักสงครามที่บั่นทอนกำลังใจ ชื่นชมกับภาพที่พวกมันสั่นสะท้านชั่วนิรันดร์ ภายใต้พลังอำนาจอันล้นหลามของวิถีมาร ข้ามีคำถามเพียงข้อเดียวสำหรับทุกท่าน เพื่อทำลายดินแดนภาคกลาง ข้าจะเป็นผู้นำการโจมตี ใครจะสู้เคียงข้างข้า และใครกล้าที่จะต่อต้าน เดินตามพ่อทูนหัว ขยายอาณาเขตของเรา เหยียบย่ำดินแดนภาคกลาง และทำลายล้างฝ่ายธรรมะจอมปลอม เพื่อคืนความรุ่งโรจน์ให้กับเส้นทางปีศาจ นี่คือหน้าที่ของคนรุ่นเรา ผู้อาวุโสลั่ว ประกาศคำตัดสิน เตียวเฉินแห่งวิหารหยินกุย อายุ สิบหก ปี ถูกตัดสินจำคุกในคดีร้ายแรงฐานร่วมมือกับศัตรู และจะต้องถูกตัดสินประหารชีวิต วันรุ่งขึ้น เขาจะถูกส่งตัวไปยังหุบเขาโยเยี่ยน และถูกเผาด้วยไฟปีศาจ
พ่อทูนหัว โปรดรอก่อน
หืม เจ้าวิหารเย่ ท่านต้องการถามข้าว่าทำไมข้าถึงอภัยให้แก่คนทรยศใช่ไหม ถ้าข้าไม่ทำเช่นนั้น ตำแหน่งของข้าก็จะไม่มั่นคงอย่างแท้จริง ข้าไม่ได้กำจัดพวกมัน แต่จะควบคุมพวกมัน เพื่อที่เราจะได้ยืนหยัดอย่างชอบธรรม และคู่ควรแก่การไว้วางใจของผู้คน
ไม่ไม่ใช่นะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะถามท่าน ทำไมพ่อทูนหัวไม่เข้าห้องข้า เพื่อที่ท่านจะได้สอนข้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการควบคุมผู้คนล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ท่านอาจารย์เหนื่อยมากแล้ว ถ้ายังมีอะไรอีก ค่อยบอกท่านอาจารย์พรุ่งนี้ก็ได้
เออ ทำไมข้าถึงได้โดนดึงไปรอบๆแบบนี้ล่ะ พวกเขาไม่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยหรือไง
ศิษย์พี่ชิงหลิง ศิษย์พี่ เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ทำไมท่านไม่ไปที่วิหารหยินกุยของข้า เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอดีตล่ะ ยังมีเหตุการณ์พิเศษในอดีตมากมายระหว่างเราสองคน ข้าต้องการให้ศิษย์พี่ อธิบายให้ข้าฟังสองต่อสอง เจ้าวิหารหัว ท่านจะทำแบบนี้ต่อหน้าท่านเจ้านิกายเย่ได้อย่างไรกัน ถ้าเทียบกับมือสมัครเล่นพวกนี้แล้ว ท่านเจ้าวิหารไปชอบคนที่มีประสบการณ์มากกว่า ใช่ไหมล่ะ อาอาจารย์ ข้ามาผิดเวลาหรือเปล่าเจ้าคะ
ไมไม่นะ จอมมารห้าคนเหรอ แม้แต่ร่างโคลนก็ยังไม่พอเลย
ฮู้ อาจารย์ คืนนี้ไม่มีดาวเลย แล้วทำไมเราถึงต้องไปบนยอดเขาด้วยล่ะ
ข้าไม่ได้บอกให้เจ้ามาสักหน่อย เจ้าต่างหากที่อยากจะมาด้วย ฮึบ ข้าเริ่มอดทนกับความดื้อรั้นของเจ้ามากแล้ว
อ้า ย่า อาจารย์จะลงโทษชิงเอ๋อใช่ไหม
ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์และมีลมแรงเช่นนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่แมลงพิษปีศาจหลายชนิดจะเจริญเติบโต เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะปลูกตัวหนึ่งไว้บนตัวเจ้าหรอกเหรอ
แมลงมีพิษนี่งั้นเหรอ ที่ท่านอาจารย์ต้องการจะให้ข้าน่ะ
ไม่นะ นี่ข้ายังมีอำนาจและความข่มขู่ในใจของนางอยู่ไหมเนี่ย ถึงเวลาที่ต้องทำความสะอาดขยะในสมองของนางแล้วมั้ง
โอ้ใช่ ทำไมท่านถึงเลือกที่จะประหารชีวิตเสี่ยวเฉินผู้ชั่วร้ายนั้นพรุ่งนี้ล่ะ ผู้ชายคนนั้นมันชั่วร้ายมากนะ แล้วอาจารย์ไม่กลัวว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นหรือเจ้าคะ
เฮ้ นั่นคือเหตุผลที่ข้ามาที่นี่ไงล่ะ อีกไม่นานเกินรอ เจ้าตั้งตารอสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้เลย ไอ้ปีศาจเฒ่าไป เจ้ามันชั่วช้าสามัญ เจ้าสมควรตายอย่างอนาถ ข้าเสี่ยวเฉินเป็นผู้บริสุทธิ์ ข้าไม่ได้สารภาพ ใครก็ได้ ข้าอยากจะเจอผู้อาวุโสในหอลงทัณฑ์ ข้าอยากยื่นอุทธรณ์เพื่อขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ ศิษย์พี่เสี่ยวไม่ต้องห่วง เจ้าคือ ข้าคือหนิวต้าลี่ ศิษย์สายตรงของอี้สู้จือ และยังเป็นศิษย์น้องของท่านด้วย ข้าเคยทำงานสายลับในหอลงทัณฑ์ และกลายมาเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำ อาจารย์ห้ามไม่ให้ข้าติดต่อท่านในวันปกติ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นวันนี้ เนื่องจากแผนการของท่านล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เรามาออกเดินทางกันเถอะ และกลับไปยังดินแดนกลาง กลับไปหาอาจารย์ เอาละ ตามข้ามา ฮึบ อ้อ นี่คือไข่มุกย้อนกลับ ใช้เวลาเพียงครู่เดียวในการเปิดประตูมิติ พิกัดของการกลับไปในครั้งนี้ คือห้องโถงใหญ่ของสำนักคุณลุ้น ไอ้เวรจอมมารไปชิงหลิงเอ้ย คอยดูเถอะ เมื่อข้าได้พลังกลับคืนมาในฐานะผู้ถูกกำหนดแล้ว ข้าจะบดเจ้าให้เป็นผุยผงเลยคอยดู สำนักคุณลุ้น ด้านหน้าห้องโถงหลักของเจ้าสำนัก ศิษย์เซียวเฉินคารวะอาจารย์ ศิษย์หนิวต้าลี่คารวะอาจารย์ ท่านอาจารย์ ลูกศิษย์คนโตของท่านกลับมาแล้ว แม้ว่าข้าจะล้มเหลวก็ตาม แต่ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้ายังคงสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ เจ้า ถอยไป ถอยไป ถอยไปแล้วแซ่ อาจารย์ มีอะไรเหรอ ข้าเอง เสี่ยวเอ๋อไง เสี่ยวเฉิน อย่าเข้ามาใกล้ข้านะ เออ ข้า นี่คือ อาจารย์ ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย อาจารย์ ช่วยข้าด้วย มันเป็นแมลงพิษปีศาจระดับหกที่ถูกวิวัฒนาการแล้ว แมลงพิษดาราสวรรค์ทลายปฐพี หลังจากกินอาหารบำรุงมาหนึ่งคืน มันได้ผสานเข้ากับร่างกายของเจ้าไปแล้ว อย่าลากอาจารย์ของเจ้าลงไปด้วยแซ่ไปหาที่เงียบๆสักแห่งเพื่อตายซะเถอะ ย่า อ้า
อาจารย์ ข้าคิดว่ามีดาวตกสีแดงอยู่ทางทิศนั้นละ
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าคืนที่ไม่มีพระจันทร์และมีลมแรง จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการบำรุงแมลงมีพิษปีศาจ ในระยะหลายพันลี้นี้ บางทีข้าอาจจะเป็นคนเดียวที่ส่งเจ้าไปอย่างจริงใจ ลาก่อน เสี่ยวเฉิน สำนักเจิ้นอู่ ผาฝึกดาบ
ฮ่า
ลูกศิษย์คนโตของไปชิงหลิง เฟิงหลีเสีย ปัจจุบันเป็นสายลับ พี่สาวหลีเสีย นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน หลีเสีย พี่สาวเฟิง ข้าคิดถึงท่านจริงๆ องค์ชายสามแห่งราชวงศ์ชู ชูหลินโม่
นี่คือหลินโม่ที่ทำให้ข้านึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายในวันที่พิษกำเริบ เขาเกือบเห็นข้าอยู่ในสภาพนั้น แต่โชคดีที่ข้าสามารถไล่เขาออกไปได้ เขามีร่างกายบอบบางเพียงอายุ สิบห้า หรือ สิบหก ปี และเขาก็ไม่สูงกว่าข้าด้วยซ้ำ เขาพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับข้า แต่เขากลับไม่แม้แต่จะปิดบังมันเลย หากองค์ชายสามทรงพยายามหาใครสักคนเพื่อสนทนาอย่างจริงใจ ข้าเกรงว่าพระองค์คงเจอคนผิดแล้วละ ถ้าไม่มีอะไรอื่นอีก ก็กรุณาพาตัวท่านออกไปด้วย ฮ่า เอ่อ คือว่า นี่ มัน รู้สึกเหมือนนางจะรู้แล้วว่าข้าต้องการจะพูดอะไร และ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรสำคัญ เช่น การเคลื่อนไหวล่าสุดของนิกายออร์โธดอกซ์ต่างๆ ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งพระราชวังหมอกเมคา มู่ซินหลาน ดูเหมือนจะต้องการ หืม มู่ซินหลาน
พระราชวังหมอกเมคา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ทะเลสาบน้ำแข็งลึกลับ
อาจารย์ เมื่อเร็วๆนี้สำนักคุนลุ้นส่งข่าวมาว่าศิษย์พี่เซียวเฉินถูกปีศาจเท่าไปฆ่าไปแล้วเจ้าค่ะ
องค์หญิงเก้าแห่งราชวงศ์ชู หลินเซียนเซียน
อาจารย์โปรดละทิ้งความเงียบสงบเพื่อสังหารปีศาจตนนั้น และล้างแค้นให้กับศิษย์พี่ใหญ่เซียวเฉินด้วยเจ้าค่ะ
เซียนเอ๋อ เจ้าเป็นลูกศิษย์คนเดียวของข้า สงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สามกับเส้นทางปีศาจกำลังใกล้เข้ามาแล้ว อาจารย์ของเจ้าไม่สามารถเพิกเฉยต่อสถานการณ์โดยรวม เพื่อประโยชน์ของเสี่ยวเฉิน เพื่อนในวัยเด็กของเจ้าได้หรอก หากเจ้าสิ้นหวังในการแก้แค้นจริงๆ อาจารย์มีทางออกเพียงทางเดียวเท่านั้น ศิษย์กำลังตั้งใจฟังคำสอนของอาจารย์เจ้าค่ะ ขณะที่ข้ากำลังต่อสู้กับไปชิงหลิง ข้าบังเอิญไปเห็นความทรงจำบางส่วนของเขา มีหญิงสาวคนหนึ่งแต่งตัวเป็นเจ้าสาว นางมีลักษณะเหมือนเจ้า ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ในเวลาเดียวกัน เกลี้ยกล่อมเขา นี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เจ้าสามารถแก้แค้นได้เร็วยิ่งขึ้น หลหลอกเขาเหรอ
คลังโลหิต หลังจากที่ข้าได้ดึงต้นกำเนิดของหัวใจกลับมา การฝึกฝนของข้าก็ราบรื่นยิ่งขึ้น ตามที่คาดไว้ จากร่างปีศาจไร้รูปแต่กำเนิด นอกจากนี้ด้วยระบบเตียงแห่งความฝัน การบ่มเพาะแบบคู่ และการบ่มเพาะต่อเนื่อง ยังให้ผลประโยชน์ที่มากขึ้นอีกด้วย มันยังสามารถจำลองรูปร่างของคนที่ข้ากำลังบ่มเพาะด้วย มาอยู่ในร่างกายของข้าได้ ร่างวิญญาณควบคุมผีและพลังงานหยินมืดของซินเอ๋อมีผลในการประสานกัน กระจกธรรมะสำเร็จแล้ว
ซิงเอ๋อได้ซึมซับรางวัลของอาจารย์ไปหมดแล้ว ซิงเอ๋อช่วยอาจารย์ได้ไหม
อย่าตื่นเต้นให้มากนัก ยังมีโอกาสมากมายในอนาคตที่จะได้ฝึกด้วยกันอีก
ซิงเอ๋อต้องการที่จะดำเนินต่อไป แต่ว่าเมื่อสักครู่กระดานสนทนาหลักได้กล่าวว่า เจ้านิกายเย่ต้องการให้อาจารย์มุ่งหน้าไปหารือเรื่องสำคัญเจ้าค่ะ
เรื่องสำคัญ งั้นเหรอ ในเวลานี้เรื่องสำคัญเพียงอย่างเดียวตามเกมต้นฉบับ คือการประชุมพันธมิตรเส้นทางปีศาจ มีสายลับคนหนึ่งในระหว่างการประชุมครั้งนั้น ซึ่งนำไปสู่ตอนจบที่มีความสุขของตัวเอกดั้งเดิมอย่างเสี่ยวเฉิน แต่จังหวะเวลาไม่ตรงกัน ทำไมถึงได้เลื่อนมาครึ่งปี ข้าเดาผิด หรือมีสิ่งอื่นเกิดขึ้นนอกจากการตายของเสี่ยวเฉิน หืม เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนก่อน
ท่านเจ้าวิหารไป ท่านเจ้านิกายเย่กำลังรอท่านอยู่ที่สระเหอหวนเจ้าค่ะ เชิญเจ้าค่ะ
นี่ไม่ใช่สระน้ำพุร้อนของเจ้านิกายหรอกเหรอ ทำไม
ยยังไงก็ตาม โปรดสนุกไปกับมันนะเจ้าค่ะ อืม หืม อะ พ่อพ่อทูนหัว